คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราขยับไปดูเรื่องของสถานการณ์ในอิสราเอลโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลว่าณขณะนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เกือบจะหนึ่งเดือนแล้วสถานการณ์ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกันกับทางพี่น้องนะครับคู่หูของแม่แจ๋มคุณนภาพร ซอหะซันนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็รู้จักกันดีเพราะว่านี่คือนางฟ้าสงครามที่ตระเวนให้การช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นล่ามอิสระที่ยังคงคอยช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่อิสราเอลด้วยจะติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันกับพี่น้องตอนนี้พี่น้องอยู่กับเราแล้วอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่ให้โอกาสพูดคุยกันอยากสอบถามพี่น้องอย่างนี้ครับว่าณวันนี้เนี่ยเกือบเดือนแล้วสำหรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่พี่น้องลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยในภาพรวมสถานการณ์ตอนนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับจากคนในพื้นที่เนี่ยฮะ
เอ่อ โดยรวมนี่ส่วน เอ่อ ส่วนอื่นๆนี่ก็สงบนะคะ จะมีแต่ส่วนที่เป็นเขตฉนวนกาซาค่ะ ติดชายแดนเขตฉนวนกาซาซึ่งยังมีเสียงระเบิดอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ
เอ่อ เมื่อคืนที่ไปมาก็มีเสียงระเบิดดังอยู่เรื่อยๆจนต้องรีบออกมาค่ะ
เสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยมันหนักมากขึ้นกว่าช่วงแรกๆไหมครับหรือว่าหรือว่ามันซาลงน้อยลงกว่าช่วงแรก
น้อยลงค่ะ เป็น เอ่อ เสียงปืนที่ยิงออกไปจากฝั่งอิสราเอลค่ะ เป็นการสู้รบกันตรงฉนวนกาซาค่ะ
ครับทีนี้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานจากการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือหลายๆคนของพี่น้องเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้กับความเป็นอยู่ของแรงงานไทยที่ยังไม่ได้กลับหรือหลายคนอาจจะตัดสินใจว่าอยู่ที่นั่นยังไม่กลับตอนนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องแรงงานที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ ส่วนมากเขาอพยพจากตรงที่เป็นที่เสี่ยงนะคะแล้วก็ไปอพยพไปตรงที่ปลอดภัยกว่าค่ะ
ครับ
ส่วนตรงที่อยู่ตรงที่เสี่ยงก็ ก็อยู่ได้ค่ะ อยู่แบบเขาก็ยัง ก็ยังอยู่ได้
ครับ
เอ่อ ตรงที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็ยังมี ยังมีคนงานอยู่
อืมเอ๊ะในในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอย่างที่พี่น้องบอกเนี่ยนะครับพี่น้องแรงงานเขาไม่อยากออกมาเองหรือว่าหรือว่ามีความจำเป็นต้องอยู่หรือออกมาไม่ได้หรือมันติดขัดอะไรยังไงฮะ
เพราะมีความจำเป็นนะคะ เขาอยาก เอ่อ ทำงานต่อค่ะ เขาอยากทำงานต่อ อยากหาเงินต่อ แล้วก็ เอ่อ ยังมีเงินที่ยังค้างกับนายจ้าง
อืม
ค่ะ ก็ยังอยู่ต่อไปอีก
อืมแล้วเขาอยากกลับไหมฮะ
ค่ะ ยังค่ะ ก็ยังทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพราะเขาเห็นว่ามันสงบลงแล้ว
อืม ทีนี้ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่วันนี้อยากถามกับพี่น้องก็คืออย่างแนวทางล่าสุดเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยที่นู่นเนี่ยท่านนายกพูดว่าพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทั้งแรงงานที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายผมมองว่าถูกกฎหมายเนี่ยคงไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือกันไปตามขั้นตอนทีนี้ในกลุ่มของพี่น้องแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ในจำนวนผิดกฎหมายที่อยู่ที่นั่นเนี่ยพี่น้องมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนพี่น้องพอจะทราบไหมครับ
ตอนนี้ไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าที่กลับกันไปก็รวมๆกันทั้งถูกทั้งผิดกฎหมายนะคะ
อืมครับ
เอ่อแต่ที่ตัวเลขที่ว่าเอ่อแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ย สองหมื่นห้าพัน เอ่อเราคิดว่ามีตัวเลขของคนงานแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยอีกเยอะค่ะ
ครับ
อีกหลายหลายพันค่ะ
ครับครับ
<coughs> ค่ะ
และจำนวนจำนวนกลุ่มแรงงานที่เขายังยังไม่อยากกลับเนี่ยนอกจากเรื่องเงินที่นายจ้างยังค้างอยู่หรือว่ามีความจำเป็นต้องทำงานคือมองว่ารายได้ เอารายได้ไว้ก่อนดีกว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเอ๊ะในกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มของแรงงานที่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายมากน้อยกว่ากันนะครับ
ถูกกฎหมายมากกว่าค่ะ ถูกกฎหมายก็ยัง ยังอยู่ทำงานต่อค่ะ
อืมอืมทีนี้ผมสงสัยว่าถ้าในกลุ่มของแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาไม่อยากกลับเนี่ยเขากลัวว่ากลับมามันจะมีความผิดไหมหรืออะไรไหมเขาเขามีปัญหาเรื่องนี้ไหมครับหรือว่ากลับได้เป็นปกติ
<coughs> เอ่อกลับได้ปกติค่ะ ไม่มีความผิดอะไร แต่ว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายที่อยู่ที่อิสราเอลนะคะ จะไม่ได้รับ ประกันสังคมหรือประกันสุขภาพ
อืม
ถ้าเกิดบาดเจ็บ เอ่อ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาค่ะ ก็จะไม่มีเงินรักษาค่ะ
ครับ
รักษา เอ่อ ในส่วน ในส่วนที่ เอ่อ บาดเจ็บ คือไม่ใช่บาดเจ็บสงครามนะคะ บาดเจ็บจาก อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้รับเงิน จะ จะไม่มีค่า รักษา แล้วส่วนของกลับไป ไม่มีเงินชดเชย
ครับ
ที่นายกบอก เงินชดเชยเงิน เอ่อ กองทุน
อืมก็จะ
จะให้เป็นจำนวน
ครับ
หมื่นห้าพัน บาท นี้ค่ะแรงงานผิดกฎหมายก็
ก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นนะ
เอ่อ ก็จะได้รับหรือเปล่าค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับทีนี้แรงงานในพื้นที่ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายก็ตามตอนนี้ที่มีความประสงค์จะกลับเนี่ยยังมียังมีค้างอยู่ที่นั่นไหมครับ
ยังมีค่ะ อยากคืออยากกลับแต่ว่ายังไม่มีเงินสด ยังไม่มีเงินสำรองจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเอ่อหลังจากที่ เอ่อเที่ยวบินสิ้นสุดวันที่สองนะคะ
ครับ
เที่ยวบินสิ้นสุดวันนี้ค่ะของ ของเอ่อของรัฐบาลน่ะนะคะ
ครับ
ก็ยังมีแรงงานที่ยังอยากกลับ แต่ว่ายังไม่มีเงินสำรอง จ่ายตั๋วไปก่อน
อืม ก็ยังต้องทำงานไปก่อน
ค่ะยังต้องทำงานไปก่อน เพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วก็เอา เอาใบเสร็จไปเบิก
ครับ ในกลุ่มนี้มีมีมีหลายคนไหมครับพี่น้องพอจะประเมินได้ไหมฮะว่ามีสักกี่คน
เอ่อ ไม่ที่ติดต่อมาไม่ไม่มากนะคะ ก็มีบาง บางที่บางที่ว่า เขา เพิ่งเจอเหตุการณ์ระเบิดลงทาง เอ่อแถวแถวเดดซีก็เลยเขาก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
ก็ยังไม่มากค่ะ
ครับ
ก็ ซึ่งเอ่อระเบิดตรงนั้นก็วันเดียวค่ะ แล้วก็เงียบไปแล้วค่ะ
อืมอืม
เขาก็เลยตัดสินใจอยู่ต่อ ค่ะ
ทีนี้เท่ากับว่าการยกเลิก เช่าเหมาลำเพื่อรับแรงงานกลับมาก็มีผลกระทบกับกับหลายคนแต่อาจจะจำนวนไม่มากถูกไหมฮะ
ไม่มาก ค่ะไม่มาก เพราะว่าเออ
ครับ
เขาคิดว่ายกเลิกเที่ยวบินไปแล้วเขาก็สามารถซื้อตั๋วกลับไปได้ แล้วก็ไปเบิก
อืม
ไปเบิกเงินได้ทีหลังค่ะ
ครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนนี้ยังไม่มีซื้อตั๋วเท่านั้นเอง
ค่ะ
เออก็ต้องทำงานกันไปก่อนทีนี้
ค่ะยังไม่มีเงินไปซื้อตั๋ว
ใน ครับครับทีนี้ในส่วนของคนที่ตัดสินใจว่าจะยังอยู่ต่อ ยังทำงานอยู่ที่นั่นยังไม่กลับ เขามีการขอความช่วยเหลืออะไรผ่านทางพี่น้องไหมครับเขายังติดขัดมีปัญหา หรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันเขามีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่เออย้ายออกหางานใหม่ค่ะย้ายที่ทำงานใหม่ จะมีโทรเข้ามาถามเรื่อง งานตรงที่จะได้ค่าแรงเอ่อได้ค่าแรงดี ได้ค่าแรงถูกต้อง ตามกฎหมาย
อืม
แล้วก็ตรงที่ไม่ เอ่อไม่ไม่อันตรายค่ะ
ครับ
ตรงที่ปลอดภัย ก็มีติดต่อเข้ามาค่ะ
อืม อืมก็ขอความช่วยเหลือเรื่องของการทำงานซะมากกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะหางานที่ใหม่
ครับ ครับครับพี่น้องครับ
ค่ะ
พี่น้องอยู่ในพื้นที่ผมถามนิดนึงสิว่าพี่น้องพอจะทราบถึง เกี่ยวกับตัวประกันไหมเขายังเขาอยู่กันเป็นยังไงชะตากรรมเป็นยังไงตอนนี้
ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่มีภาพออกมาเลย
อืม
ไม่มีภาพออกมาให้เห็นเลยค่ะ
ไม่ไม่มีข่าวไม่มี
ที่อิสราเอลก็ไม่มี
อืม
ข่าว ข่าวต้องการตัวประกันกลับมาเนี่ยเขาเคลื่อนไหวกันทุกวันค่ะ
ครับ
มีการเคลื่อนไหวทุกวัน แต่ว่าไม่มีภาพ
อืม
ของตัวประกันออกมาให้เห็นเลยค่ะ
อืมอืมก็ยังไม่รู้เลยว่าว่าตัวประกันเป็นยังไง
ค่ะ
รวมไปถึงการปล่อยตัวด้วยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะได้รับการปล่อยตัวไหม
ค่ะไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเอาทีนี้สิ่งที่พี่น้อง
ยังเลยค่ะ
สิ่งที่พี่น้องเป็นห่วงแล้วก็กังวล
ยังเลย
แรงงานไทยที่ยังอยู่ที่นั่นพี่น้องยังยังเป็นห่วงอะไรบ้างครับ
ว่าความปลอดภัยอะค่ะ เรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ทราบว่า เอ่อ วันนี้ระเบิดที่เขายิงมา เขาจะยิงไป ตกตรงไหน หรือว่า อาจจะมียิงเข้ามาแล้วเป็นลูกหลง
อืม
ไปตก ตรงที่บริเวณที่คนไทยยังอยู่ในสวน ตรงที่ทำงาน หรือว่าที่พักของคนงานนะคะ
ครับครับ
ก็ยังยังห่วงเรื่องความปลอดภัยอยู่ค่ะ
อืมเรื่องของความปลอดภัยก็สำคัญที่สุดนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะขอ หรืออยากจะแนะนำ มีข้อมูลอะไรที่อยากจะบอกไปยังรัฐบาลไหมครับเชิญได้เลยครับ
อืม ก็ เอ่อ อยากให้ช่วยเหลือในส่วน ของ ค่าแรงที่คนงานเขาทำค้างไว้นะคะ แล้วเขากลับไปแล้วก็ เงียบหายเลยค่ะ เขาไม่ได้รับนายจ้างไม่จ่ายตามสัญญาค่ะ
อืม
แล้วก็ คนงานที่จะกลับบ้าน นายจ้างบางพื้นที่ก็ยังอ้างว่า เอ่อ ไม่มีเหตุ คือ คือยังไม่ คือตอนนี้เงียบเงียบแล้ว แล้วก็ยัง นายจ้างยังไม่อยากให้กลับ นายนายจ้างยังเอ่อ ยังอยากให้ทำงานต่อค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ค่ะในส่วนของเงินเดือนที่เอ่อคนงานกลับไปแล้วทิ้งเอาไว้เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็
อืม
ถามมาเขากลับไปเขาก็ยังถามมาว่า พี่ช่วยติดตามให้ได้ไหม
อืม
แล้ว เราติดตามให้ไม่ไม่ยากมากอะค่ะ
ครับ อืมก็ต้องให้ทาง
ค่ะ
ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องก็เป็นคนคนประสานให้ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องมากนะครับพี่น้องครับดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติพูดคุยกันวันนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ